ใครสดใครแรงใครปากใจไฟแรงครับคู่นี้ โอ้โหเมื่อวานนี้ มา เฮฮาปาร์ตี้กัน เต็มที่ครับกับทีมงานเสียหนูของเจ้าปักปัก พบ ปักลวกจับ รัดล็อกเกาะ ไป ป้าคมเพชรเล็ก ไม่สนอยู่แล้วครับเจ้าขุนศึก จับ จับ ขวาเตะ คมเพชรเล็ก สิงห์โรตารี่ ปากยอดขุนศึก หัวใจใหญ่กว่าตับครับ เพิ่มถีบแข้ง คมเพชรเล็ก โอ้โห40ต้นๆครับปากซ้ายเตะปากขวาต่อยครับตียอดขุนศึกคมเพชรเล็ก ตียอดขุนศึก รวบตียอดขุนศึก ใครยศใครย่อใครย่นใครหมดเดี๋ยวรู้ครับแบบนี้ ตามกันต่อครับ มา สดกับเก๋าอีกแล้วครับปากปากยอดขุนศึกซ้ายยอดขุนศึก จับ จับ จับปากซ้ายเตะยอดขุนศึกขวาคมเพชรเล็ก จับ ปักเสียบยอดขุนศึก เอ๊ะ รวบจับตียอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็ก ป้ารวบติดเอาหักไปเลยตีคมเพชรเล็กยอดขุนศึก ไอ้ยา เอาเข้าไป ที่ตอนเก็บเนี่ยไม่ไหวนะเหม็นเยี่ยวจะแพ้มาแล้ว ยกสอง ตับ รวบ วันโลกกับพี่โลก ครับ แดงจากจังหวัดพิษณุโลกน้ำเงินสวรรคโลก ปากโขเพชรเล็ก จอดอาวุธ ยอดขุนศึกตี ของเพชรเล็กยอดขุนศึกของเพชรเล็กยอดขุนศึกเสียบยอดขุนศึก ของเพชรเล็กยอดขุนศึกอย่าหมดนะ เพชร ของเพชรเล็ก หมดไม่หมดเธอรู้ครับ ฮ่าฮ่า ปะ ตี ยอดขุนศึกของเพชรเล็กยอดขุนศึกยอดขุนศึกของเพชรเล็กยอดขุนศึกของเพชรตียอดขุนศึกเอาตียอดขุนศึกไอ้ยา ตาต่อตบไม่หมดขวางหน้าเฮ้ยเฮ้ยจับยอดขุนศึกขวางหน้าตีคมเพชรเล็กรวบจับต่างคนต่างขวาง คมเพชรเล็ก ตีคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็ก รวบเสียบยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกใช้บทก่อนกัน รวบจับตียอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกไอ้ยา เอาเข้าไป มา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 จับจับยอดขุนศึกเฮ้เฮ้พี่น้อง โอ้โห ปับปับเชิญ สุดยอดครับ ตามมาต่อ โอ้โหปับคมเพชรเล็กยอดขุนศึกยอดขุนศึกยอดขุนศึกไอ้ยา เฮ้ เฮ้ พี่น้อง จบยังไง โอ้โหสุดๆปากคมเพชรเล็กตาจ้าจ้าจ้า ตามมาต่อครับ เพชร โอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณลุงก้ออ่ะ เพชรเพชรเพชร จบยังไง จบยังไง พิษณุโลกกับสวรรคโลก ปาก เสียบแทง เล็บ ตี คมเพชรเล็ก คมเอายอดขุนศึกคมเพชรเล็ก ยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึก คมเพชรเล็กยอดขุนศึก เพชรคมเพชรยอดขุนศึก เพชร โอ้โหจับไป ตามมาต่อ ตับคมเพชรเล็กจับยอดขุนศึก รวบตีคมเพชรเล็กเสียบยอดขุนศึก เฮ้ เพชรเพชร มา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 โอ้โหสุดๆตับเพชรเพชร เอาตียอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็ก ยอดขุนศึกตบเสียบยอดขุนศึก โอ้โหพี่น้อง อุ้ยเสียโอเก็บผ้าเลยเนี่ย เพราะข้างในอากาศร้อนแล้วข้างในร้อนผ่าแล้ว เก็บผ้าเลยดีกว่าตับเสียบตียอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็ก เพชร โอ้โหจัดไปเสียโอ มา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  ไอ้จับ ไอ้จับปากคมเพชรเล็ก ยอดขุนศึก ไอ้บอลก่อนกัน ตีคมเพชรเล็กยอดขุนศึก คมเพชรเล็กยอดขุนศึก ยกไม่ยกบดไม่บด ตบ ยกสี่ โอ้โหยังมองไม่ขาดยังบอกไม่ได้ว่าจบแบบไหนครับ บรรยากาศเสียงเชียร์ สุดๆครับแบบนี้ เสียบตี เฮ็บ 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 ตามมาตา จับคมเพชรเล็ก ตียอดอาวุธยอดขุนศึก ตียอดขุนศึก เฮ็บคมเพชรเล็ก มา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  จับตักยอดขุนศึก รวบ จับตีคมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึก คมเพชรเล็กยอดขุนศึก แย่ จับ ตามมาต่อ จับ จับตัก จับยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึก ตบตบตีคมเพชรเล็ก คมเพชรเล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็กตียอดขุนศึกคมเพชรเล็กตบไม่ตบตบไม่ตบ ไอ้ตบก่อนครับแบบนี้ จับโอ้คมเพชรเล็กจับยอดขุนศึก ตียอดขุนศึก เล็กยอดขุนศึกคมเพชรเล็กยอดขุนศึกยอดขุนศึกตบเล็กไอ้ยา โอ้โห มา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 จับยอดขุนศึกจับยอดขุนศึกคมเพชรเล็กเสียบยอดขุนศึก ครับ เล็ก โอ้โห พูดไปใครเขาจะเชื่อ โอ้โหสุดๆเท จับ มาจับไอ้ยา ใส่ขวดเลยนะต้องหมักหวานกว่านี้ เอาสารผสมเจอเหล้าขาวไง เจอเหล้าเถื่อนไง ยกสุดท้าย ตัก โอ้โห เพิก ตัก จับ เพิกเพิก เพิกเพิก เพิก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  มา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  ตัก เพิกเพิก เพิกเพิกเพิก เตเร่งตาโทนรัว โอ้โหขอบคุณกับบรรยากาศเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมครับ ขอเสียงปรบมือกับมวยคู่นี้หน่อยครับ โอ้โห สู้กันได้สนุกจริงๆ ครับ แพ้ชนะ เกมกีฬาครับ โอ้โห มีโอกาสได้เจอกันใหม่ครับ คู่นี้ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร แดงครับ ยอดขุนศึก พิษณุราชันย์ ชั่วโมงนี้กำลังฮอตอีกแล้ว โอ้ เจอสิงโตตัวใหญ่ไปหน่อยวันนี้ มา เดี๋ยวล้างตากัน